มีเกียรติอะไรพวกนี้ ไม่ใช่เห็น สวัสดีค่ะ เราจะรออัพอย่างเดียวอะนะ เฮ้
ใช้กำลังในคำพูด
เราจะมาเล่น เกมต่างๆ ที่ผมมี เฮ้ เย้ นบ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 โอเค ปล่อยมัน เอ เอฟ เค แต่ เข้ามาพบกับเสียงเพลงโอ้ my god อับ <laughs> เห็นมันไม่มีคนปิด player ไว้จริงๆความเป็นจริง ว้าวปิดแม่ง แล้วนี่ก็ให้กูเดิน เดิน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  เดินไปเรื่อยๆ ดึงดึงยิงไง ต่อไปเราจะเล่นอะไรรู้ไหม ต่อไปเราจะเล่น ตึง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  ตึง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  easy อืม อืม เร็วรอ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  ทาฟาก้าดีวอเตอร์รอไป ทาฟาก้าดีวอเตอร์มา ไม่ได้พูดเลยอีกเอ้ย อู้ ต่อไปเปลี่ยน map เปลี่ยน map เปลี่ยน map ต่อไปจะเล่นอะไรรู้ไหมเธอจะเล่น ตึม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  ตึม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 บีชวัมชิมู เยเตอร์ โอ้นี่มันนูบหน้าขนมปังนี่หว่า มันคือตัวอะไรอ่ะมันคือนูบหน้าขนมปังอ่ะ เย้ ตึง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  เออใช่ นี่คือผึ้งที่กูเลี้ยงมา ที่กูคิดว่าเยอะสุด แล้วได้กูมีมา อืมเยอะเยอะที่สุดเท่าที่กูมีมาแล้วเนี่ยแล้วพอหันไปหาเพื่อนบ้าน ทางบ้าน มึงมีแต่ผึ้งใช่ไหม มึงนอนกับผึ้ง ว้าวนี่มันไรกัน เยี่ยมมาท่านด้วย แย่งกูหมดเลย โอเคพอใจแล้วไปดีกว่า ออก ออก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 ไม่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  มา ไม่เปิดเผยตาฉันได้ตอนนี้ ปั๊บ ไม่ ไม่ เธอมองไม่เห็นฉันหรอก ออกไป เฮ้ย มาเล่น Free Fire กัน Free Fire เราจะมา เล่นแบบคนเดียว โซโล โซโล่ ชอบพูดว่าโซโล ไม่รู้ทำไม ถ้าพูดโซโล่เป็นโซโล โซโลมันก็เป็นนักล่าอสูรได้นี่หว่า <laughs> ใช่ไหม คนละเรื่อง แล้วกูก็พูดอะไรก็ไม่รู้ ซึ่งมันปัญญา อีเอ ฉันมี ปากกาค่ะ ในมือถือฉันมันมีปากกา ฉันจะใช้ปากกาเล่น นบ เก็บปากกาก่อน รอโคตรนาน ออกไหม นบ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 เรามาเล่นมินิเวิร์กัน แต่วาดรูปไหม เราไม่ควรวาดรูป เราไม่ควรวาดรูปโดยใช้ปากกา นบนนนนบนบนบ ฮ่าฮ่า นบ นบนบ อืมไม่ ออกไป ไปเก็บหน้าเกียร์ นบ นบ นบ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  นบ Sandbox เกม กล่องทรายเกม ทรายกล่อง เราเราจะมาหาแมปปลากลัวไม่ นี่ และนี่คือตัวละครของผม ไม่ นี่ ตัวผมต้องใส่แมส เพราะว่ารักสุขภาพ ใส่แมสทุกครั้ง เราเล่นแมปปลากลัวอะไรเดี๋ยว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ มี Siren Head ด้วยเหรอ ลองโหลดมาเล่นดูดิ โหลดดูก่อน โหลด เจ๊โหลดได้แล้ว และนี่คืออะไร กิเมสึโนะเยบะหรือ ดาบขี้หมาอสูร แล้วก็เก็บปะดิ ถึงฉันเกลียดมันมาก มันปัญญาอ่อนเกินไป ปากกัว ปากกัวมีแบบยังบ้าง รันไทยไม่เอา เอารันไทยก็ได้ เขาเลย แมว ก็ easy ว่ะ ถอนคำพูด <laughs> ฮ่า มันก็สบายดีนะอากาศร้อนๆแต่มันร้อนไปหน่อย มันร้อนไปหน่อยเอาสักสองเองค่ะ อยู่ตรงชายหาด จึ๊บ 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 ไม่ เช็คเช็คเช็ค ไม่ใช่ค่ะ ไม่ไว้ ไม่ไว้ไม่ไว้ไว้ ฮึบ เอ๊ ว้าว เอ๊ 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 โอ้เสียบตามากเลยค่ะไฟถึงนี่โอ้ยก็ ฉันเกลียดแก อี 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 ออก ลาก่อยบ๊ายบาย นี่ <laughs> ทำมาเล่นแมปคิเมสึโนะเยบะกันหรือว่ามันไม่ใช่ลองดูก่อน ว้าว นี่คืออะไร โอ้ ก็ อืม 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 เวลา กดไลค์ด้วยกัน ผมไปเล่น Siren Head ก่อนหลังไมค์เพราะเดี๋ยวเมมเต็มแล้ว